การที่เราจะก้าวไปสู่ที่สูงได้เนี่ยนะคะนี่นะคะ มันก็จะมีแรงต้านอยู่เสมอ อย่างตอนนี้เราเดินขึ้นเนินนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะเดินขึ้นอย่างง่ายๆ สบายๆได้ เพราะว่ามันจะมีแรงต้านเหมือนจะทำให้เราถอยหลังอยู่ตลอดเวลา เราก็จะต้องฝืนสู้เดินเข้าไป ใช้พลังเยอะหน่อยนะคะ กว่าจะเดินขึ้นไปให้ถึงจุดหมายตรงนั้นที่เราต้องการนะคะ เป็นจุดที่เราปรารถนาว่าเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะไปถึงจุดนั้น แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกคำความปรารถนาของเราที่คาดหวังไว้นะคะ มันจะมีอุปสรรคมาเสมอ เหมือนกับตอนนี้นะคะ กว่าจะเดินขึ้นมาได้เนี่ยคือมันถ่วงน้ำหนักจริงๆนะคะ เราก็ค่อยๆเดินอย่างช้าๆช้าๆนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่สายตาเรามองจุดจับจ้องไปที่จุดหมาย แม้ว่าจะมีอะไรมาข้องแวะมาเกี่ยวข้องมาฟาดฟันมาถาโถมมาเป็นอุปสรรคขัดข้องอะไรก็ตาม เราจะมองข้ามอุปสรรคเหล่านั้นหรือไม่ เราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาแล้วก็ก้าวข้ามผ่านมันไป แต่ว่าถ้าใครที่ไม่สู้นะคะ เมื่อเจออุปสรรคมาก็จะถอย ก็จะหลบหลีกปัญหา ปัญหาก็ยังไม่ได้ถูกแก้ มันก็จะติดตามข้องเกี่ยวข้องแวะเกาะแข้งเกาะขาคุณไปตลอด ทำให้มันเป็นภาระไม่มีอิสระ ไม่ได้ปลอดโปร่งอะไรนะคะ ถ้ามีปัญหาต้องกล้าแก้แม้ขื่นขม โลกยังมีแง่งามยามโศกตรม ใช่ต้องก้มรับกรรมไปจนตาย เราไม่ต้องกังวลนะคะ ใครๆก็เจอปัญหาเจออุปสรรคทั้งนั้น ดูอย่างภาพที่เห็นด้านหลังนี่นะคะ เป็นการก่อสร้างห้องพักที่อยู่บนภูเขาสูงนะคะ สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม เมตรที่เขาค้อเลยนะคะ เขายังขนอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรต่างๆขึ้นมาได้แล้ว แต่ละที่ที่จะก่อสร้างตึกขึ้นมานี่ไปเห็นนะคะ เป็นพื้นที่ก็ไม่กว้างมากนะคะ ก็ปรับเขาก็พยายามปรับพยายามทำนะคะ เพื่อที่จะสร้างสิ่งที่สวยงามเหล่านี้มารองรับผู้คน มารองรับพวกเรามารองรับนักท่องเที่ยว ที่จะมาเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาค้อที่จังหวัดเพชรบูรณ์หรือว่าใครก็ตามที่ผ่านไปผ่านมาเห็นป้ายโฆษณาบิลบอร์ดโฆษณาก็จะมาเที่ยวมาชมกันนะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมคะว่ามันเกื้อหนุนจุนเจือเกื้อกูลกันในทุกสิ่งทุกอย่าง ใครทำอะไรได้ก็ทำ ใครสร้างที่พักได้ก็ทำ ใครเป็นแรงงานได้เป็นคนสวนเป็นคนทำครัวอะไรได้ทุกอย่างเนี่ยมันเรียกว่ามันผสมกลมกลืนกลมเกลียวกลมกล่อมเหมาะเจาะกันทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่ได้มีความสามารถเท่าเทียมกันทุกคน แต่ทุกคนเนี่ยสามารถเอาความสามารถที่ตัวเองมีถนัดในแต่ละด้านเนี่ยออกมาใช้ออกมาทำให้เกิดประโยชน์ได้ ประโยชน์ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับผู้คนที่มาเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็คือพลังใจแล้วก็มีความสุข เชื่อมากเลยนะคะว่าผู้ที่ให้ความสุขเจ้าผู้เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ ไม่ว่าเจ้าของเอง หรือว่าพนักงานทุกคนเขาย่อมมีความสุขแน่นอน เพราะว่าตัวเองมาเห็นแล้วเห็นเขาบริการอย่างดีมากเลยค่ะ บริการดีประทับใจทุกคนเลยนะคะ น่ารักมากๆ ตั้งแต่พนักงานที่ขับรถไปพาเราไปส่ง ที่นี่นะคะ เวลาเราออกจากบ้านพักเนี่ย จะไปจะมาจะมาที่ เขาเรียกว่าเรือนอาหารเนี่ยนะคะที่รับประทานอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นอะไรเนี่ย เดินมาไม่ไหวนะถ้าถ้าอยู่ตึกไกลๆนี่ค่ะถ้าอยู่ตึกไกลๆจะเดินมาไม่ไหวก็จะต้องอาศัยโทรศัพท์ไปที่ ที่เหมือน call center เขานะคะแล้วก็ให้รถไปรับแล้วก็มา ก็มีบริการดี ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันอาศัยกันทั้งหมดนะคะอย่าคิดว่าคนนั้นไร้ค่าคนนี้ไม่มีประโยชน์คนนั้นด้อยกว่าหรืออะไรถ้าเราขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปประกอบกันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรสมบูรณ์หรอกค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันประกอบกันขึ้นมาจากสิ่งเล็กๆน้อยๆเหมือนกับกิ่งไม้แห้งๆนะคะที่เขานำมาย้อมสีเหล่านี้นะคะเป็นสีเหลืองสีแดงสีฟ้าสีเขียวสีชมพูอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าทำสิ่งที่มันเหมือนกับไร้ค่าแล้วทำให้ชุบชีวิต ทำให้มันมีชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสร้างความสุขให้กับผู้คนได้ชีวิตของเราถ้าเราสร้างความสุขให้กับตัวเราได้แล้วโลกนี้ก็จะมีความสุขเพราะความสุขมันจะแผ่ขยายออกไปจากตัวเราไปยังสิ่งรอบข้างไปยังคนรอบข้างไปยังบรรยากาศรอบข้างอยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคนเราทุกๆคนนะคะ เสียงนกจิบจิบจิบมาแล้วนะคะคือตอนนี้ค่ำแล้วนะคะประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะนกเนี่ยก็เริ่มบินกลับรังส่งเสียงที่จะเป็นบรรยากาศที่มีความสุขมากบางครั้งนะถ้าเราได้มีโอกาสที่มาอยู่กับบรรยากาศที่มีความสุขที่มีกับธรรมชาติแบบนี้ มันเพิ่มพลังชีวิตให้จริงๆนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากได้พลังใจพลังชีวิตความแนวความคิดดีๆติดตาม YouTube ครูอ้อมตะวัน Mindset Expert ได้นะคะ